สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินป๊อปนะครับ แอดมินเพจนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี สวัสดีปีใหม่ 2021 ด้วยนะครับ วันนี้แอดมินจะพามาแนะนำคลินิกเปิดใหม่เลยย่านนิคม 304 นะครับ อยากรู้ว่าข้างในมีบริการอะไรบ้าง
เธอก็ปรีไปอยู่ห้องอื่น
ใช้บริการยังไงสิทธิ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เชิญครับพวกเราตามแอดมินมา น้องสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะลานาพยาบาลค่ะ
บ
304 สหคลินิกยินดีให้บริการค่ะ
จ้าพอดีพี่เป็นทีมงานจากเพจนิคม 304 ที่อยากจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในหน่อยครับ ว่ามีบริการอะไรบ้าง
ยินดีค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องซักประวัติแล้วก็คัดกรองวัดไข้ก่อนนะคะ
ได้ครับได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคลินิกที่นี่ให้บริการด้านใดบ้างครับ
304 สหคลินิกของเราให้บริการตั้งแต่ตรวจโรคทั่วไปค่ะ ตรวจสมัครงาน เอ็กซเรย์ แลบ ตรวจโรคทางอายุรกรรม ศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมกระดูกและข้อ กุมารเวช สูตินารีเวช และรับฝากครรภ์ค่ะ
ไม่ทราบว่าคลินิกที่นี่เราสามารถใช้สิทธิ์อะไรในการรักษาได้บ้างครับ
หลักๆ ก็จะเป็นสิทธิประกันสังคมโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 304 อินเตอร์ค่ะ เงินสดค่ะ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ พรบ กองทุน วางบิลของบริษัทต่างๆ ค่ะ
รบกวนพาผมเยี่ยมชมภายในคลินิกหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ และห้องแรกก็คือห้องหัตถการนะคะ ภายในก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทางเราให้บริการตั้งแต่ถอดเล็บ เย็บแผล หรือว่าร้ายแรงที่สุดก็คือการฟื้นคืนชีวิตนะคะ ภายในห้องนี้เลย และถ้าพูดถึงเรื่องรถ ambulance ทางคลินิกของเรามีรถ standby อยู่ที่หน้าคลินิกตลอดเวลาทำการค่ะ และนี่ก็คือห้องตรวจหนึ่งค่ะ เป็นห้องตรวจโรคทั่วไป จะมีคุณหมอนพธนพล ตั้งภูลเลิศ นั่งประจำและให้การรักษาอยู่ที่นี่ค่ะ และห้องถัดมาก็คือห้องเอ็กซเรย์ค่ะ และนี่คือห้องแลบค่ะ มีหน้าที่ตรวจทางห้องปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นตรวจจากเลือด ปัสสาวะ อุจจาระ หรือว่าจะตรวจสารเสพติดในร่างกายก็ได้ค่ะ และห้องนี้ค่ะเป็นห้องตรวจทางสูตินารีเวชพอดีเลยค่ะ คุณหมอสุรชัยกำลังอัลตราซาวด์คุณแม่อยู่เลย เวลาที่คุณหมอทำการตรวจ คุณพ่อก็จะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่ตรวจวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว คุณหมอสั่งยาให้กลับบ้าน คนไข้ก็สามารถมารอรับยาได้ที่หน้าห้องยาเลยค่ะ โดยยาที่เราจะมีจัดแจกให้เลย ไม่ต้องวิ่งเข้าไปเอาที่โรงพยาบาลจุฬาราช304 ค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาพาแอดมินและทีมงานเข้าไปเยี่ยมชมภายในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามผู้ที่มาใช้บริการที่นี่ดูแล้วกันว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับไปตามแอดมินมา
ท้องแรกมาฝากครรภ์ที่นี่ค่ะ ที่เลือกมาฝากครรภ์ที่ 304 สหคลินิกนะคะ ก็เพราะว่าหาข้อมูลจากเพจโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีคนรู้จักแนะนำให้มาที่นี่ เพราะว่าคุณหมอสูติที่นี่เก่งค่ะ แล้วก็แนะนำดี แล้วอีกอย่างที่นี่ก็ใกล้ที่พักด้วยค่ะ ไม่ต้องเข้าไปถึงที่โรงพยาบาล เครื่องมือที่นี่ก็เหมือนไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
วันนี้มาหาหมอเรื่องปวดท้องเรื้อรังเป็นๆหายๆค่ะ คุณหมอเอ็กซเรย์ในช่องท้องและเจาะเลือดดูการติดเชื้อให้ค่ะ คุณหมออธิบายดีมากค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีทุกจุดไม่ต้องรอนาน เลิกงานก็ออกจากนิคมมาแวะได้เลยนะคะ วันนี้ใช้สิทธิ์ประกันสังคมจุฬารัตน์304 อินเตอร์ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับบริการที่คลินิก สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 037-218-566 หรือว่าจะเดินทางเข้ามารับบริการได้ด้วยตนเอง จากนิคมอุตสาหกรรม 304 อยู่ฝั่งเดียวกับโรงแรมธาราวดี เลยมา 500 เมตรค่ะ อยู่เยื้องกับปั๊มเชล ตรงทางเข้าโรงงาน Double A ทางคลินิกของเราเปิดให้บริการทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม มีคุณหมอนั่งตรวจทุกวันค่ะ และพิเศษช่วงนี้สำหรับผู้ที่ถือบัตรประกันสังคมโรงพยาบาลจุฬาราช304 อินเตอร์ เรามีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีในผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป แต่ถ้าอายุต่ำกว่า 50 ปี เสียค่าบริการ 400 บาท รวมค่าแพทย์และค่าบริการโรงพยาบาลแล้ว สามารถใช้สิทธิ์ได้ทั้ง 304 สหคลินิก และโรงพยาบาลจุฬาราช304 อินเตอร์ค่ะ
สำหรับวันนี้ตัวพี่เองก็ต้องขอขอบคุณน้องมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับในการพาพี่เดินทัวร์เดินชมวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ